มาตามนัดนะครับสำหรับขบวนรถบรรทุกที่ เป็นลักษณะของคาราวานที่เรียกว่า Truck Power 7 เส้นทางรอบกรุงเพื่อต้องการที่อยากจะให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซล 25 บาทต่อลิตรนาน 1 ปีครับ นายอภิชาติไพรรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับก็นี่ฮะเป็นขบวนรถฮะโบกธงปล่อยขบวนรถบรรทุกสินค้าออกจากสถานีขนส่งสินค้าพุทธมณฑลสาย 5 ซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 เส้นทางจากการจัดกิจกรรมเรียกว่า Truck Power ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศบน 7 เส้นทางถนนใหญ่นะครับเพื่อเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ครับกดดันให้รัฐบาลเนี่ยเร่งช่วยเหลือภาคการขนส่งได้แล้วเพราะราคาน้ำมันนั้นถีบตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังยืนยันข้อเรียกร้องเดิมฮะให้รัฐบาลเนี่ยตรึงราคาน้ำมันดีเซลที่ลิตรละ 25 บาทต่อลิตร นานนะฮะแล้วก็ให้เวลารัฐบาล 7 วันหากไม่มีการช่วยเหลือใดๆก็จะยกระดับการกดดันขั้นสูงสุดเลยคือหยุดวิ่งรถขนส่งสินค้าทั่วประเทศประมาณ 40% นะครับขณะที่วันนี้หลังการประชุมครม.นายกรัฐมนตรีก็เรียก 5 รองนายกและรัฐมนตรีที่ว่างนะฮะขึ้นหารือเพื่อแก้วิกฤตน้ำมันแพงครับโดยใช้เวลาพูดคุยทั้งหมด 40 นาทีนะฮะ ผลการพูดคุยคือไม่ได้ข้อสรุปอะไรออกมาครับทีนี้โฆษกรัฐบาลก็ระบุว่านายกเป็นห่วงเรื่องปัญหาน้ำมันแพงขณะที่กองทุนพลังงานก็มีข้อจำกัดซึ่งการพูดคุยวันนี้ก็ไปกำชับให้ทุกหน่วยงานนั้นติดตามราคาสินค้าป้องกันการฉกฉวยขึ้นโอกาสอย่างไม่เป็นธรรมนะครับส่วนคนเติมน้ำมันก็มีงงๆนะฮะเพราะว่าตอนสายวันนี้ค่ายน้ำมันก็ประกาศปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิดลง 20 สตางค์ต่อลิตรยกเว้น E85 และดีเซลพรีเมียม B7 คงเดิมทั้งที่เมื่อวานประกาศเช้าวันนี้ขึ้นวันนี้สายประกาศพรุ่งนี้ลงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบราคาน้ำมันในการเติมให้ดีๆนะครับ